ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวอรัญญาวงศ์ถา
ดิฉันนางสาวกมลรัตน์ เทียนนาวาค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็มีทฤษฎีน่ารู้มานำเสนอนะคะ ซึ่งเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับพฤติกรรมนิยมนะคะ
ทฤษฎีพฤติกรรมนิยมก็มีดังนี้นะคะ ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก พาฟลอฟมีแนวความคิดว่าพฤติกรรมการตอบสนอง เป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้น พฤติกรรมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเหล่านี้ เรียกว่าพฤติกรรมการตอบสนอง หรือพฤติกรรมที่เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ วสันต์มีแนวความคิดว่าพฤติกรรมเป็นสิ่งที่สามารถควบคุมและทำให้เกิดขึ้นได้ สิ่งเร้าที่มีการวางเงื่อนไขให้สัมพันธ์กับสิ่งเร้าที่เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ได้เกิดความรู้ที่คงทนถาวร และควบคู่ไปกับความสัมพันธ์กับสิ่งเร้าตามธรรมชาติค่ะ และเมื่อเกิดพฤติกรรมใดๆที่เกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือลดพฤติกรรมเหล่านั้นลงได้ค่ะ การนำไปใช้นะคะ การนำไปใช้ในการเรียนการสอน โดยการจัดกิจกรรม หรือว่าการเสริมสร้างความรู้ให้กับเด็ก การจัดบรรยากาศให้เกิดการเรียนรู้ การจัดสื่อ ให้ มีประสิทธิภาพสำหรับผู้เรียนค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบการกระทำนะคะ สกินเนอร์มีแนวความคิดว่าพฤติกรรมของมนุษย์เกิดขึ้นจากการวางเงื่อนไขโดยการกระทำ โดยมีการนำการเสริมแรงและการลงโทษมาใช้นะคะ การนำไปใช้ในการเรียนการสอนคือ การสร้างนิสัยที่ดีให้กับเด็ก ให้เด็กมีความคิดหรือว่าลักษณะที่พึงพึงปรารถนาเป็นไปตามที่เราที่ต้องการนะคะ ต่อไปเป็นทฤษฎีการวางเงื่อนไขของกัตทีนะคะ กัตทีมีแนวความคิดว่าการเกิดการเรียนรู้ของคนเราเกิดจากการลองกระทำแล้วก็การเน้นการจูงใจมากกว่าการเสริมแรงนะคะ การเกิดการเรียนรู้เพียงแค่ครั้งเดียว ไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดการเรียนรู้ซ้ำๆค่ะการนำไปใช้ในการเรียนการสอนคือการจัดกิจกรรมให้กับเด็ก การเสริมสร้างหลักสูตร สาระการเรียนรู้ให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ และการลงมือในการกระทำเองค่ะ
ค่ะ ทฤษฎีการเชื่อมโยงของทอนไดนะคะ ทอนไดได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการเรียนรู้ ธรรมชาติของการเรียนรู้ แล้วก็โดยเน้นความสัมพันธ์ระหว่างการเชื่อมโยง สิ่งเร้ากับการตอบสนอง โดยการลองผิดลองถูก ทอนไดได้ทำการทดลองกับแมว หลังจากที่ทดลองแล้วก็พบว่าแมวเกิดการเรียนรู้ จากการลองผิดลองถูก การนำทฤษฎีการเชื่อมโยงของทอนไดไปใช้ในกระบวนการเรียนการสอน ก่อนที่จะทำการเรียนการสอนครูจะต้องมีการ สำรวจผู้เรียนก่อนว่าผู้เรียนมีความพร้อมหรือยัง ถ้าสมมุติว่าผู้เรียนยังไม่มีความพร้อม ครูควรจะนำเข้าสู่บทเรียนก่อน แล้วจึงทำการสอน โดยยึดความพึงพอใจของผู้เรียน ถ้าหากผู้เรียนไม่มีความพึงพอใจไม่พร้อมที่จะเรียน ครูก็ไม่ต้องพยายามที่จะทำการเรียนการสอน เพราะจะทำให้เด็กไม่เกิดการเรียนรู้ หลักการเรียนรู้ของฮันท์เริ่มจากสมมติฐานโดยใช้กระบวนการอนุมานคือเดาอย่างมีเหตุผล ก่อนจึงทดลองเพื่อทดสอบสมมติฐาน ถ้าสมมติฐานนั้นเป็นจริงก็จะนำไปตั้งเป็นทฤษฎีต่อไป ฮันท์เชื่อว่ามนุษย์และสัตว์จะเรียนรู้ได้ก็จะต้องมีแรงขับ การนำทฤษฎีการเรียนรู้ของฮันท์ไปใช้ในกระบวนการเรียนการสอนนะคะ ครูควรจะมีการสร้างแรงขับให้ผู้เรียนมากๆ เมื่อมีการตอบสนองตามที่ต้องการ ในขณะนั้นครูควรจะรีบเสริมแรง ก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่เข้มข้นและคงทนถาวรนะคะ และก็พยายามให้ผู้เรียนรู้จากการเชื่อมโยงความรู้ที่คล้ายคลึงกันนะคะ จากบทเรียนหนึ่งไปสู่อีกบทเรียนหนึ่งจะทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ดี
ค่ะ สรุปนะคะ ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มพฤติกรรมนิยมนะคะ เป็นการเรียนรู้ที่เกิดจากการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองที่แสดงออกมาเป็นพฤติกรรม ซึ่งจะมีหลายรูปแบบ โดยพฤติกรรมของมนุษย์และสัตว์จะมีการเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมหรือสิ่งเร้าที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็มีเรื่องเล่าทฤษฎีน่ารู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
Can't erase, so I'll take blame, but I can't accept that we're estranged without you. Without you, I can't quit now. This can't be right.